สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ Musketeer นะคะ ก็วันนี้เราจะมาดู Mini Zoo นะคะ เป็นสวนสัตว์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ นี่คือเต่ายักษ์นะเต่ายักษ์ค่ะทุกคน อันนี้คือเราเดินเข้ามาใน Mini Zoo แล้วนะคะ เราก็จะเจอกับเต่าน้องเต่า
น้องเต่าแล้วก็มีจิงโจ้อยู่ใน
มีไก่ด้วย
ที่เดียวกัน นู่นจิงโจ้อยู่ไกลๆนู่นกำลัง
ค่ะ
ตะกุยดินอยู่
ใช่ค่ะมันกำลังตะกุยดินมันเล่นดินอยู่นะทุกคน เต่ายักษ์บวกบวกบวก นี่น้องน่ารักมากอ่ะเขาเดินตามเราด้วย นี่ค่ะ น้องน่ารักมาก น่ารัก
ซื้ออาหาร นะครับ
ค่ะ
20 บาทอาหารปลาขวดละ
ปลา
20 บาท
20 บาท
นี่ไม่มีค่าเข้าใดๆทั้งสิ้นเราก็เป็นการอุดหนุน
ใช่ค่ะอุดหนุน
ครับ นี่
น้อง
ใช่เอา3ขวด 60
นี่มันไปหยอดสิลูก
หยอดเลยลูก60 บาทแล้วก็หยิบมา3ขวดนี่หยอดนี่ ใช่ค่ะ แล้วก็หยิบบนนี้ค่ะ อ่ะ
อ๋อ
นี่ เอาตังค์หยอดสิคะ
หนูหยอดเหรียญไปอ่ะ
ไปค่ะแล้วก็หยิบไป3ขวดขวดละ20นี่ โอเค โอ้ย ตัวอะไรเนี่ย
ว้ายมันเดินเฮ้ยมันบินได้ด้วย
เฮ้ยมันใกล้ชิดมากเลยอ่ะ มันแล้วเขาไม่กลัวเราด้วยนะ ดูดิ
แต่เรากลัวเขาอยู่นะคะทุกคน
โอ
เห็นเราไม่รอแล้วค่ะ
้
นี่เหมือนมันหลับอยู่มันเดินเป็นแถวเลย แต่ทุกคนนี่มันบิ๊กซู
ให้เขาเล่นน้ำน่ะเขาไปเล่นน้ำน่ะ โอ้
นี่ค่ะนี่คือ น้องไก่ชิกกี้ค่ะ โหน้องไก่ชิกกี้ เอาไปแล้วโชว์ตูดให้ด้วย
จิงโจ้แล้วก็เต่า
ค่ะ โอ๊ย ตกใจ เย็นแล้วเกนสารอาหารเต็มเลยลูกนะ เดี๋ยวงอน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 กัน เหมือนหนูเลย อ๋อตรงนู้นเป็นตัวใหญ่นะคะนู่น ตรงนู้นเป็นตัวใหญ่
ไปดูกันไหม
ไปดูตัวใหญ่กันดีกว่า
ไปดูตัวใหญ่กันดีกว่ามาเดี๋ยวพ่อไปเป็นเพื่อนค่ะ
ได้เลยครับ
โอ้ย
นะโมตัสสะ
ผมร้อนผมร้อนเลยลูก ไม่เป็นไรเขาใจดีลูก เขาใจดีค่ะ
เขาเหมือนค่อยๆเหมือนแบบเหมือน
โอ้ เขาก็ตกใจนะ เขาชอบทำนิ่งๆ
อือฮึ ตัวใหญ่นะคะ
นั่งเลยนั่งเลย เออ จุ๊บปากด้วยจุ๊บปากด้วย จุ๊บปาก แต่เขาหัน
มิลินมาดูเป็ดดิลูก
นี่มาดูไปตรงนี้เร็ว เขามาหาเราแล้ว
ว่ายมาไวมากเลย
เขาไม่กลัวแล้วนั่งเลย มากินเร็ว
น่ารักมากเอา
โอ้ มากินแล้วมากินนี่มากินนี่ มากินนี่
เหมือนมันชักเลยอะ เมื่อกี้ มัน
เสร็จแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขากินยืนกิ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 น
กินตับบ้างลูกกินตับบ้าง หนูก็ให้หนูกิน
กินใหญ่เลยกินใหญ่เลย เขาเคี้ยวอยู่เขาเคี้ยวอยู่
แม่จ๋าจมูกมันน่ากลัวมากเลยแบบ
คน
ตอนนี้มันไปเล่นน้ำมาค่ะ
นี่ ไปเล่นน้ำมาแล้วเปียกเลยเขาอยู่ในน้ำได้ด้วยนะ
ใช่เขาว่ายน้ำเป็นนะคะ
เขามีชื่อว่า บิบาร่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สัตว์พันธุ์นี้
มาอีกแล้ว
เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
มาอีกตัว
เดี๋ยว เราไปเอาใบไม้มาให้เขากินดีกว่า
พวกหนูสังเกตนะคะว่าพอมันโดนน้ำแล้วอ่ะ
เป็นยังไงคะ
มันเปียกมากแล้วอีกอย่างนะคะมันไม่ได้เนี่ยเขาเทียบให้ดูค่ะเห็นไหม
โอ้
ตกใจ
ตัวเล็กมาตัวเล็กมา นี่เร็ว นี่นี่
หนูตกใจอ่ะ
นี่พ่อก็ตกใจ พ่อก็ตกใจโอ้โหดูกินใหญ่เลย ไม่บางทีเรา ถ้าเราเขาเรียกอะไรถ้าเรา รุนแรงอ่ะกับเขาอ่ะเขาก็ตกใจเหมือนเราบีบขวดเนี้ยแก๊กแก๊กเขาก็ตกใจนะตอนแรกแต่ถ้าสมมติว่าเรานิ่งๆนิ่มๆกับเขาอ่ะเขาก็จะเป็นมิตรกับเรา
ขี้กลัว
จริงๆจับหัวได้นะมิลินลูบหัวได้ปะ
ถ้าค่ะหนูลูกแล้ว
อ่ะมิลินลูบเดินไปลูบหัวเขาไป
ไม่มีทางค่ะ
นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ลูบหัวเขาตรงนี้อ่ะพ่อยืนอยู่อ่ะลูบหัวลูบหัว จับได้ไม่ต้องอันนี้ลูกนี่
หนูกลัวเขา
เห็นไหมเก่งไหมครับ นี่ เป็นไงความรู้สึก
แข็งมากค่ะ
<laughs> โอ้ ปลาตัวใหญ่มากเลยครับ ตัวใหญ่มากครับ
อุ้ย
โอ้เขาหันมาคุยกับเราด้วยปะเนี่ย เน้นจูบเขาดิจูบจูบจูบ
จะเป็นคุกจริงจะแย่นะคะทุกคนอุ้ย เห็นข้างในปากด้วยค่ะ
ตัวใหญ่มากครับ
สั่งอะไรไปคะมิลิน
ฮะ
สั่งอะไรไป
สั่ง mango ค่ะมะม่วง เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกไหมคะก็ พวกที่สัตว์ที่เราดูไปนะคะ หลายชนิด ที่หนูอ่ะเข้าใกล้ได้เพราะว่ามันไม่กัดนะคะ แต่ที่ตัวหนูใหญ่ๆอันนั้นนะคะที่มันแบบตกใจง่ายแบบที่มันแบบอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูก็ตกใจนะคะ แต่ว่ามันก็ขี้ตกใจมันก็เลยแบบเอาตัวถอยออกก่อน นะคะ ก็ไม่มีอันตรายอะไรเลยนะคะ ก็ ฝากมาเที่ยวกันด้วยนะเพื่อนๆนะคะ ก็ ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้MilinzaTv ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ